วัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับป้อมพระเครื่องพระเหมาราคาแบ่งปันนะครับ วันนี้ก็นำพระมาให้พี่ได้ชมได้เช่าหาสะสมกันเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับนะ วันนี้ก็เป็นรายการองค์ละสามร้อยบาททุกรายการนะครับนะพี่พี่ เอฟ ซี หรือพี่ๆที่ชื่นชอบรายการไหนก็สามารถ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับนะ หรือติดต่อเข้ามาตามช่องทาง ที่ขึ้นไว้แบบนี้นะครับ ด้านบนนะครับจะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ไลน์นะครับนะ ส่วนพี่ท่านใดไม่ได้เล่น ไลน์นะครับ โทรมาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สาม หก สาม เก้า เก้า แปด นะครับนะ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์เบอร์โทรได้ด้วยนะครับนะ แล้วผมขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ของป้อมพระเครื่องนะพี่นะ นี่ วันนี้ก็มีของสวยๆเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ รายการองค์ละสามร้อยบาททุกรายการ บริการมีบริการเก็บเงินปลายทางและแบบโอนนะครับ แล้วแต่พี่ท่านใดสะดวกแบบไหน เก็บปลายทางขออนุญาตบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะพี่นะ เราก็มาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะครับนะ รายการที่หนึ่งเป็นพระเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับ สีทองสวยๆแบบนี้นะพี่นะ รายการนี้สามร้อยบาทนะครับ รายการที่หนึ่งนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สองนะครับ เป็น เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ รายการนี้สามร้อยบาทนะครับ เป็นรายการที่สองนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สามนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะครับ นี่เป็นพระเหรียญหลวงปู่หมุนนะพี่นะ นี่สวยๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมี นี่ นี่นะครับ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะพี่นะ นี่ รายการนี้สามร้อยบาทนะครับ เป็นรายการที่สองนะ เอ้ยรายการที่สามนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สี่นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะครับ นี่ เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนรูปไข่นะครับ นี่ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะพี่นะ นี่ ด้านหน้าก็จะมี เหมือนตอกหมายเลขหนึ่งตรงนี้นะครับ รายการนี้สามร้อยบาทนะครับ เป็นรายการที่สี่นะพี่นะ ต่อไปรายการที่ห้านะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะครับ เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกะพร้อมนะพี่นะ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะพี่นะ นี่ รายการนี้นะครับสามร้อยบาทนะครับ เป็นรายการที่ห้านะพี่นะ ต่อไปนะครับ รายการที่หกนะครับ เป็นพระหลวงปู่สุขนะพี่นะ เนื้อออกสำริดนะครับ เป็นพระหลวงปู่สุขนะครับ เนื้อออกสำริดนะครับ นี่พิมพ์ข้างอุแบบนี้นะครับ นี่ เป็นพิมพ์โบราณนะครับ พิมพ์โบราณข้างอุแบบนี้นะครับ ด้านหลังมีรอยจานมือนะ นี่ รายการนี้สามร้อยบาทนะครับ เป็นรายการที่หกนะพี่นะ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านสังนะครับเหรียญหลวงพ่อท่านสังนะพี่นะ นี่ด้านหลังนะครับเขียนพศสองสี่แปดศูนย์แบบนี้นะครับ นี่ รายการนี้สามร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่เจ็ดนะพี่นะ ต่อไปนะครับรายการที่แปดนะครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อมุมนะครับนี่มีต่อโค้ดตรงนี้นะพี่นะมีต่อโค้ดตรงนี้นะหลวงพ่อมุมนะครับวัดปราสาทเยอนะครับเหนือ หลังมีรอยจานมือนะด้านหลังเป็นรอยจานมือนะครับปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะพี่นะจังหวัดศรีสะเกษนะครับนี่รายการนี้สามร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่แปดนะพี่นะ ต่อไปรายการที่เก้านะครับ เป็นเหรียญหล่อปิดตาไม่ทราบที่นะครับเป็นเหรียญหล่อปิดตาไม่ทราบที่นะนี่ สองสี่กว่านะครับเนื้อหาเก่านะพี่นะนี่ รายการนี้สามร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่เก้านะพี่นะ ต่อไปรายการที่สิบนะครับ นี่เป็นเหรียญหล่อนะครับเป็นเหรียญหล่อทรง ไม่แน่ใจนะพี่นะแต่เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่านะครับนี่ ด้านหลังนี่เป็นแบบนี้นะครับ เป็นพระครูอะไรนะครับวิ สารนะครับนะ นี่ เหรียญหล่อโบราณนะพี่นะรายการนี้สามร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่สิบนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะครับเป็น หลวงพ่อพิบูลนะครับหรืออะไรหลวงพ่อแดงนะครับหลวงพ่อแดงหรือหลวงพ่อ พิบูลนะพี่นะนี่ถือไม้เท้าแบบนี้นะครับ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะพี่นะ รายการนี้สามร้อยบาทนะครับรายการที่สิบเอ็ดนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สิบสองนะครับ เป็นเหรียญชินราชหลวงปู่บุญนะครับเป็นเหรียญเสมาด้านหน้าเป็นพระพุทธชินราชนะครับด้านหลังเป็นแบบนี้นะพี่นะเป็นหลวงปู่บุญปลุกเสกนะครับวัดกลางบางแก้วนะพี่นะ นี่รายการนี้นะครับสามร้อยบาทนะครับรายการที่สิบสองนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สิบสามนะครับ เป็น เหรียญข้าวหลามตัดพระพรหมสี่หน้านะครับเป็นเหรียญพระพรหมสี่หน้า หลังจานมือนะครับหลังเรียบแล้วก็มีรอยจานแบบนี้นะพี่นะ นี่ รายการนี้สามร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่สิบสามนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะครับเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับอายุแปดสิบสองปีหลวงปู่โต๊ะนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่วัดประดู่ฉิมพีนะปีสองห้าหนึ่งหนึ่งนะครับนี่ นะครับรายการนี้นะครับสามร้อยบาทนะครับรายการที่สิบสี่นะพี่นะ ต่อไปรายการที่สิบห้านะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับนี่ ด้านหลังนะครับสองสี่แปดหกนะพี่นะสองสี่แปดหกนะครับนี่ รายการนี้สามร้อยบาทนะครับรายการที่สิบห้านะพี่นะ ต่อไปรายการที่สิบหกนะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับ เป็นเหรียญหล่อทรงรูปหัวใจนะครับสองสี่ ห้าเก้านะครับสองสี่ห้าเก้านะมีเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับนี่ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะพี่นะ รายการนี้สามร้อยบาทนะครับรายการที่สิบหกนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะครับ เป็น พระวัดอนงนะครับเป็นพระวัดอนงพิมพ์ปางอุ้มบาทแบบนี้นะครับปางอุ้มบาทวัดอนงนะครับเนื้อเมฆสิทธิ์นะพี่นะหลังจานนะครับด้านหลังมีรอยจานนะพี่นะนี่ รายการนี้นะครับสามร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สิบแปดนะครับ เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะพี่นะ นี่ด้านหลังนะครับหลังเรียบและเป็นรอยจานนะครับหลังเรียบและเป็นรอยจานมือหลวงพ่อแบบนี้นะพี่นะ นี่รายการนี้นะครับสามร้อยบาทนะครับรายการที่สิบแปดนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะครับเป็นพระเหรียญหลวงพ่อฉุย เหรียญหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะครับสองสี่หกห้านะพี่นะเป็นหน้ากากสีทองนะครับนี่ นี่นะนี่ รายการนี้นะครับ สามร้อยบาทนะครับรายการที่สิบเก้านะพี่นะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับเป็นเหรียญเสมารุ่นแรกหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพนะพี่นะนี่ ด้านหลังนะครับนี่สองสี่เจ็ดศูนย์นะครับนี่ สวยๆแบบนี้นะครับ รายการนี้สามร้อยบาทนะครับรายการที่ยี่สิบนะพี่นะ นะครับพี่ๆท่านใดชอบสนใจหรืออยากชมรูปเพิ่มเติมสามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ผมขึ้นแบบนี้ได้เลยนะครับนะด้านบนนะครับจะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ไลน์นะครับเผื่อพี่ท่านใดอยากชมรูปเพิ่มเติมนะครับนะ ส่วนพี่ท่านใดไม่ได้เล่นไลน์นะครับรบกวนนะครับโทรเข้ามาสอบถามนะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สาม หก สาม เก้า เก้า แปด นะครับนะ พี่โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ อี พี ที่เท่าไหร่รายการที่เท่าไหร่นะครับนะ นี่ นะครับเราก็มีบริการเก็บเงินปลายทางและแบบโอนนะครับ นะเก็บปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะครับเก็บปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะ และฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆหรือ อี พี ใหม่ๆของป้อมพระเครื่องนะพี่นะ นี่ผมก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ที่ ติดตามกันนะครับนะนี่ นะครับต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะพี่นะ เป็นหลวงพ่อเงินครับเป็นพระหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับนี่ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมรายการนี้สามร้อยบาทนะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะพี่นะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกหลวงพ่อเพชรนะครับเหรียญที่ระลึกหลวงพ่อเพชรวัดอัมพวันนะพี่นะ นี่ เกาะพังงานนะครับด้านหลังจะเขียนว่าเกาะพังงานแบบนี้นะด้านหน้านะเป็นหน้ากากสีทองสวยๆแบบนี้นะพี่นะรายการนี้สามร้อยบาทนะครับรายการที่ ยี่สิบสองนะพี่นะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับเนื้อหาเกล่านะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะพี่นะนี่เนื้อหาเกล่านะครับนี่ รายการนี้นะครับสามร้อยบาทนะครับรายการที่ ยี่สิบสามนะพี่นะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะครับเป็นพระปิดตาวัดอนงนะพี่นะ เป็นพระปิดตาวัดอนงนะครับนี่เนื้อเมฆสิทธิ์นะครับเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์แบบนี้นะพี่นะ นี่ รายการนี้นะครับสามร้อยบาทนะครับรายการที่ยี่สิบสี่นะพี่นะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะครับ เป็นหลวงปู่ทวดเตารีดนะครับเป็นพระหลวงปู่ทวดเตารีดนะครับนี่ วัดช้างให้นะพี่นะดูเนื้อโลหะทองแดงเก่าๆแบบนี้นะครับนี่ รายการนี้นะครับสามร้อยบาทนะพี่นะรายการที่ยี่สิบห้านะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับนี่ ด้านหลังนะครับนี่รุ่นอรหันต์นะครับ สัมมาพุทโธนะพี่นะ ที่ระลึกในงานฝังลูกนิมิตนะครับวัดแม่น้ำคูเก่านะจังหวัดระยองนะครับ นี่อำเภอปลวกแดงนะ รายการนี้นะครับสามร้อยบาทนะครับ รายการที่ ยี่สิบหกนะพี่นะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะพี่นะเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรหรือเสด็จเตี่ยนะครับนี่ ด้านหลังนะจะเป็นแบบนี้นะครับสองสี่หกหกนะพี่นะนี่สวยคมชัดนะครับตัวหนังสือ นี่ รายการนี้นะครับสามร้อยบาทนะครับรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะพี่นะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดนะครับเป็นเหรียญหล่อจอบหลวงพ่อไปนะพี่นะเป็นเหรียญหล่อจอบโบราณหลวงพ่อไป นะครับที่ระลึกนะครับสองสี่เจ็ดแปดนะพี่นะนี่ นี่นะครับรายการนี้สามร้อยบาทนะครับรายการที่ยี่สิบเก้านะ เอ้ยรายการที่ยี่สิบแปดนะพี่นะรายการที่ยี่สิบแปดนะครับ นี่ รายการที่ยี่สิบเก้านะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับลงยาสีแดงแบบนี้นะ เหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับสองสี่หกเก้านะครับนี่ รายการนี้นะครับสามร้อยบาทนะครับรายการที่ยี่สิบเก้านะพี่นะ ต่อไปรายการที่สามสิบนะครับ เป็นพระชัยวัฒน์สามเกอนะครับเป็นพระชัยวัฒน์โบราณนะครับเป็นพิมพ์สามเกอแบบนี้นะพี่นะนี่ มีอุดอะไรด้วยนะครับใต้ใต้ก้นเป็นอุดมีอุดนะครับอุดผงอุดอะไรนะพี่นะนี่ รายการนี้นะครับสามร้อยบาทนะครับรายการที่สามสิบนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับ เป็นหลวงปู่สุขนะครับเป็นหลวงปู่สุขนะนี่เป็นหลวงปู่สุขพิมพ์รัศมีนะครับนี่ ด้านหลังนะครับเป็นรอยจานนะด้านหลังมีเป็นรอยจานแบบนี้นะเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับออกสีเขียวนะพี่นะ นี่รายการนี้นะครับสามร้อยบาทนะครับรายการที่สามสิบเอ็ดนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สามสิบสองนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับเป็นพระเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับสองสี่หกเจ็ดนะพี่นะ นี่ นี่นะครับสวยๆคมๆแบบนี้นะพี่นะ นี่รายการนี้สามร้อยบาทนะครับรายการที่สามสิบสองนะพี่ ต่อไปรายการที่สามสิบสามนะครับ เป็นพระสมเด็จปิลันนะพี่นะโอ้โหดูเนื้อเก่าๆแบบนี้นะครับเป็นพระสมเด็จปิลันนะครับนี่ มีเป็นเนื้อผงนะครับมีคราบไข่คราบกุอะไรนะครับนี่ รายการนี้สามร้อยบาทนะครับรายการที่สามสิบสามนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สามสิบสี่นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นสองนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นสองวัดช้างให้นะเป็นเหรียญรูปไข่นะด้านหลังเป็นรูปอาจารย์ทิมนะพี่นะเป็นสีทองแบบนี้สวยๆนะครับนี่ รายการนี้นะครับสามร้อยบาทนะครับรายการที่ สามสิบสี่นะพี่นะ ต่อไปรายการที่สามสิบห้านะครับเป็น พระหินกุฮอดนะเป็นหินเป็นแก้เป็นหยกเป็นแก้วอะไรสักอย่างนะเป็นพระหินนะครับหินกุฮอดนะพี่นะเป็น เป็นพระปางห้ามญาติแบบนี้นะครับ น่าจะถูกนะเป็นปางนี่ ยกมือขึ้นมาแบบนี้นะครับนี่ใสๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่ รายการนี้นะครับสามร้อยบาทนะครับรายการที่สามสิบห้านะพี่นะ ต่อไปรายการที่สามสิบหกนะครับนี่ก็เป็นพระกุฮอดนะครับ นี่เป็นพระหินพระแก้วอะไรนะครับเป็นกุฮอดนะพี่นะนี่ นี่นะครับนี่ ใสๆแบบนี้นะพี่นะใสๆแบบนี้เลยอันนี้เป็นปางอะไรผมไม่แน่ใจนะครับนี่ นะครับรายการนี้สามร้อยบาทนะครับรายการที่ สามสิบหกนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะครับนี่ นี่เป็นพระกุฮอดนะครับอันนี้เป็นปางนี่นะครับนี่เป็นแบบนี้นะนั่งแบบนี้นะครับเป็นสีแดงนะครับนี่ นี่ รายการนี้สามร้อยบาทนะครับรายการที่สามสิบเจ็ดนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะครับ รายการที่สามสิบแปดเป็นพระหูยานเนื้อชินนะพี่นะ นี่เป็นพระหูยานเนื้อชินนะครับเลี่ยมพลาสติกโบราณนะครับพลาสติกเก่าแล้วนะพี่นะนี่ รายการนี้นะครับสามร้อยบาทนะครับรายการที่สามสิบแปดนะพี่นะนี่ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้านะครับเป็นพระมเหสวนพิมพ์ใหญ่นะพี่นะ เป็นพระมเหสวนพิมพ์ใหญ่เนื้อชินนะครับนี่ เป็นพระมเหสวนพิมพ์ใหญ่เนื้อชินนะครับเก่าๆแบบนี้นะพี่นะ นี่ รายการนี้นะครับสามร้อยบาทนะครับรายการที่สามสิบเก้านะพี่นะ มาต่อไปรายการสุดท้ายนะครับรายการที่สี่สิบนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับปริสุทโธนะครับรุ่นแรกอุ้ย รุ่นแรกนะครับปีหนึ่งสองนะครับจังหวัดนครราชสีมานะพี่นะ นี่ปีหนึ่งสองนะครับวัดแจ้งนอกในเมืองนครราชสีมานะพี่นะ สวยๆแบบนี้นะครับนี่ รายการนี้สามร้อยบาทนะครับรายการที่สี่สิบนะพี่นะ นะครับนี่ นะครับวันนี้นะครับป้อมพระเครื่องก็นำพระมาให้พี่ชมทั้งหมดสี่สิบรายการนะพี่ๆท่านใดชอบสนใจรายการไหนก็อย่าลืมติดต่อกันเข้ามานะครับตามช่องทาง ที่ขึ้นไว้เมื่อต้นคลิปกับกลางคลิปนะครับนะ และก่อนจะปิดคลิปก็ฝาก พี่ๆ เอฟ ซี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ป้อมพระเครื่องนะครับนำพระมาให้พี่ได้ชมได้เช่าหากันแบบนี้ราคาแบ่งปันแบบนี้นะครับนะ ส่วนวันนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ